สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูบอนไซนะคะ บอนไซไม่ได้คุยกันหลายอาทิตย์แล้วมาดูกัน
ครับ
ว่าวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้างนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ก็ ครับก็มีไซส์กลางๆลง่มาถึงไซส์เล็กครับ
นี นี่ อันนี้ อันนี้เป็นแบบตกใช่ไหมทรงตก
อันนี้ครับทรงตกครับ เป็นเข็มครับ เข็มชมพู
เป็นเข็มนะคะ
ดอกดอกกำลังออกเต็มเลยครับ
เป็นตระกูลเข็ม
ชมพู เป็น เป็นไซส์ทรงตกกระถางครับ
ทรงตกกระถางนะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นจริงๆแล้วเขาใส่มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เราบังคับไซส์ไหมอะดอกทำไมมันดอกมันน้อยจังน้องออฟสวยดี
ครับ ก็นี้ก็
ดอกละเอียดมาก
ก็ ก็ตอนนี้เราก็เหมือนเราตัดแต่งครับ
กด อืม
ตัดแต่งแล้วมันจะชอบเวลาช่อดอกมันขึ้นจะชอบขึ้นตรงช่อ ช่อตัดของเรา
อ๋อค่ะ ครับผม
ตรงนี้
ต้นนี้น่ารักดี หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ
ครับ วันนี้
ต้นไซส์ใหญ่ๆเราก็ส่งออนไลน์ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้นะคะ ได้ทุกไซส์นะคะบ้านนี้นะคะ
ครับ
โทรหาน้องได้เลยสำหรับสายบอนไซ ต้นแรกนะคะที่โชว์ให้เห็นก็คือ เอ่อ ตัวต้นเข็มนะคะ ทรงตกกระถางนะคะ ก็จะย้อยๆลงนะคะ เหมือนน้ำตกเลยนะคะ
ครับ
นี่แบบนี้เลยอ่า
เป็นประมาณนี้เลยครับ
นี่ให้น้องยกให้ดูนะคะ
ประมาณ
นี่เขาเรียกว่าทรงตกนะคะ
ครับ
โอเค สวยงามมากครับผม
ดอกกำลังออก
นี่นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทกระถางแรก
ข้างหลังก็มีกระดอกกำลังจะขึ้นช่อเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะ ดอกดกมากเลยต้นนี้
ดอกดอกขึ้น ตอนนี้ขึ้นดกมากเลย
อ่า โอเคครับ
แล้วก็มีมั่งคั่งครับ
นี่นะคะ มั่งคั่ง
ไซส์กระถางประมาณ ประมาณ สิบสองนิ้วครับ สามสิบเซนเรานี่ครับ
โอเคนะคะเปิดหน้าไม้สวย
อันนี้อยู่ที่สองพันห้า
นี่นะคะ มั่งคั่งนะคะมั่งคั่ง
ครับ
สองพันห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็มีโพฮาวายครับ
โพฮาวายนะคะ
โพฮาวายตอนนี้อยู่ที่ อยู่ที่สามพันห้าร้อยครับ
อืม สามพันห้าร้อยบาทนะคะ โพฮาวายนะคะเป็นเกาะหินนะคะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นไม้แต่งหินครับ กับพร้อมกับหินเลย
นี่นะคะ พี่ชอบต้นนี้
ครับ <laughs>
พี่ชอบต้นนี้ <laughs> นี
ตัวนี้เหรอครั่บ
เออ
อ่า ตัวนี้เป็นข้าวตอกพระร่วงครับ
ข้าวตอกพระร่วง
อันนี้จะมีดอกเหมือนกันนะครับ ดอกมันจะออกสีขาว
อืม
ดอกจะมีสีขาวนี่ครับช่อดอกจะเป็นประมาณนี้
ครับผม นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีดอกด้วยนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะ
ครับ
เห็นไหมคะ
นี่ครับดอก ดอกสีขาว
นี่นะคะ อ่า
ตอนนี้ข้าวตอกพระร่วง ตัวนี้ปล่อยที่สองพันห้าร้อยครับ
สองพันห้าร้อยบาทนะคะ ข้าวตอกพระร่วงนะคะ
แล้วก็จะมีโมกแคะครับ
นี่นะคะ
โมกแคะผมตอนนี้มีอยู่สามกระถางเนี่ยครับ
นี่นะคะ โมแคะนะคะ มีอยู่สามกระถางเนาะ
ครับที่เอามาเซปันก็มี
ครับผม
มีไซส์ประมาณนี้ครับ ไซส์กลางๆ หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
แล้วก็มีอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทอยู่ครับ
สามร้อยแปดสิบ
ประมาณนี้ครับ
นี่นะคะทรงประมาณนี้
ไซส์ประมาณกระถางหก กระถางหกนิ้วครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีโพฮาวาย
อ่า โอฮาวาย
นอกจากต้นใหญ่แล้วผมก็มีไซส์เล็ก แล้วก็มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
กระถางเก้านิ้วครับสองกระถางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท
อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ
ครับครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถูกลงมาหน่อยนึงครับ หกร้อยบาท
ค่ะ หกร้อย
แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทแบบนี้นะคะไซส์นี้
ครับอันนี้เกาะก่อหินครับ ไม้ฟอร์มดัดด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเบี้ยเศรษฐีครับ
เบี้ยเศรษฐีนะคะ นี่นี่นี่
เบี้ยเศรษฐีตัวนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวรอพุ่ม พุ่มแน่นครับเราตัดแต่งไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวมันก็แน่นขึ้นเรื่อยๆครับ
อื ม
แล้วก็จะมีเชอรี่แคะ
ค่ะ
เจลลี่แค่นี้ก็เป็นไม้ที่มีดอกเช่นกันนะครับดอกสีชมพู
เล็กๆนะคะ
ครับเนี่ยครับเนี่ยมันกำลังขึ้นช่อดอกเหมือนกัน
นี่แบบนี้
อีกหน่อยก็จะบาน
ครับ
ครับ
แล้วก็ติดลูกได้ด้วย <laughs> ติดลูกได้ด้วย
ติดลูกได้ด้วยครับตัวนี้
ติดจริงๆนะวันนั้นน้องเอาก็เอามาแบบติดลูกมาให้ดูอยู่นะคะ
ครับ ครับ
นี่นะคะ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามร้อยแปดสามร้อยแปดสิบบาทครับ
สามร้อยแปดสิบ ครับผม
ติดติดมาสองกระถางครับที่เซเว่น
ครับผม นี่นะคะ
แล้วก็มีเมเปิลครับ
เมเปิลนะคะเมเปิลนะคะเมเปิล
ต้นเมเปิล
นี่ครับ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบบาท
ตัวนี้ก็มีตัวนี้ครับพุ่มแน่นพุ่มหนาเลยครับ
อ่า ต้นนี้แน่นกว่า อ่าใครชอบแน่นๆเอาต้นนี้นะคะ capture ได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
เลือกซื้อกันได้เลย
ข้างบนก็มีตัวนี้ก็จะเป็นม่วงเจริญครับ
ม่วงเจริญนะคะ
ไซส์ไซส์ไซส์ตัวนี้ผมขายอยู่ที่แปดร้อยบาท
ครับผม
ครับประมาณนี้มีสองกระถางราคาเดียวกันเลย
นี่นะคะ นี่ แปดร้อยบาทนะคะราคาเดียวกัน
แล้วก็มี ถัดไปข้างบนก็อยู่ที่พันสองร้อย
ครับ หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นทรงนี้นะคะ ม่วงเจริญนะคะ
ครับ เป็น เป็นกระถางใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วก็ทรงที่สูงกว่าขึ้นหน่อย
ครับผม
แล้วก็จะเออตัวนี้ผมยังไม่เอาเสนอตัวนี้คือโพฮาวายเช่นกัน
นี่ โพฮาวายเนาะ
อันนี้เกาะหินครับ
เกาะหินด้วยนะคะ
แต่ผมนี่ผม
สวยนะคะนี่
ตัวนี้อยู่ที่พันสองร้อยครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาท
อันนี้เป็นไม้โครงสร้างอันนี้มีความสวยงามของมันเลยครับ
ไม้โครงสร้างเอามาคำศัพท์ใหม่นะ
แล้วก็ ครับไม้
ไม้โครงสร้างแปลว่า
ไม้ไม้ไม้โครงไม้ไม้โครงสร้างคือไม้ที่สร้างที่เป็นไม้ดัดที่เราสร้างโครงสร้างขึ้นไปเพื่อทำ
<laughs> คือ ครับผม อ่า
ดัดกิ่งดัดอะไรให้มันเป็น
อ่าไม้ไม้โครงสร้างอย่างเงี้ย
เป็นต้น
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ว่าพี่ป้อมซูมให้คนดู
ครับผม ครับ
ก็คือมีการดัดกิ่ง
มีการสร้าง
ทุกทุก ทุกอันเลย
สร้างทุกขั้นตอนจากดัดดัดดัดกิ่งขึ้นมาแล้วก็มีการตัดทดตัดอะไรสร้างเป็นโครงสร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ โอเค นี่คำศัพท์ใหม่นะคะ ไม้โครงสร้างสำหรับบอนไซวันนี้
ครับ
<laughs> โอเค ต่อเลยครับผม อ่ามา
แล้วก็จะมีช้อนเงินช้อนทองครับ
ช้อนเงิน ช้อนทองนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ดัดเช่นกันครับไม้ดัดบัตรทรงบัตรฟอร์ม
อืม ครับผม
สามร้อยแปดสิบบาทครับ
สามร้อยแปดสิบนะคะ
ครับมีอยู่สามกระถางที่ติดมาครับ
ครับผม
แล้วก็มีชาดัดชาดัดด่าง
ชาดัดด่างนะคะ นี่นะคะ
ตัวนี้ก็ปล่อยที่สามร้อยบาท
ครับผม
แล้วก็จะมี
ด่างตะมุตะมิน่ารัก
มีก่างมหาอำนาจครับต้นนี้
นี่ค่ะ
มีอันนี้มีอยู่กระถางเดียวครับตัวนี้อยู่ที่หกหกร้อยบาท
นี่นะคะ หกร้อยบาทค่ะ
อันนี้มีแถมบ้านไปด้วยนะครับ
แถมบ้าน <laughs> แถมบ้านซื้อต้นไม้แถมบ้านนะครับนะ
อันนี้แถมบ้าน ครับอันนี้มันเป็นเหมือนเราทำเป็นสวนครับ
นะ น่าร
มันสไตล์สวน
ักนะคะ มีฟงมีเฟิร์นอะไรติดไปด้วยนะคะ
ครับผม อันนี้ผมว่ามันสวยดีครับผมเลยไปถอนออก
เออก็เก๋ไปอีกแบบ
มันก็ ก็ก็ก็ปล่อยปล่อยแต่
แล้วแต่ชอบเนาะ
แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเหมือนมันมันยากเหมือนอะไรแต่ว่าผมว่ามันก็มันก็สวยดีครับ
เออ ครับผม
ก็ให้ลูกค้าไปถอดเอา
นี่นะคะ
หรือถ้าจะเลี้ยงนี่ก็เลยก็ได้ครับ
<laughs> โอเคครับผม อันนี้
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเป็นเพมหน้าก่อหินครับ
เพมหน้านะคะ ตอนนี้เป็นเพมหน้าเกาะหินนะคะ
อันนี้ผมก็มาหลายกระถางก็ฟอร์ม
อ่า นี่
ดีๆทั้งนั้นเลยครับพวกนี้
ครับ
อยู่
สวยๆทั้งนั้นครับผม
ไม้มีอายุมากกว่านี้
อืม
ปักสองปีได้
ครับ
นี่ครับเกาะ ครับเห็นเวลาครับ
เขาดูที่ราก การเลี้ยงรากอะเนาะ ออฟเนาะ
ไม้ไม้อยากรู้อายุมันนะครับต้อง
ดูที่รากเนาะ
ดูที่รากเป็นหลักครับพุ่ม
นี่ต้นนี้เก๋นะพี่ว่านะเก๋เลยนะ
ครับ
นี่นี่นี่ดู ดูรากสิ
ดูรากครับรากรอบรากรอบเลยครับ
เออ รากรอบรากรอบ
ผมมาเกาะครับนี่ชัดเจนเลยครับ
โอเคครับ
ถ้าเกิดใครเห็นตัวนี้ชอบก็ทักมา
สวยงาม ทักมาได้นะครับ
จะมาได้ครับแต่ยังอยู่ <laughs> แต่ละต้นเนี่ยครับเห็นไหมครับราก
นะแต่ละต้นเขาก็จะมีลายมีเอกลักษณ์มีทรงไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ เพราะว่าหินมันโจทย์หินมันมาเงี้ยเราก็ต้องพับต้อง
ครับผม
mix กันผมต้องเอามา เอาต้นไม้อย่างอย่างเงี้ย
อืม
กับรากกับอะไรมา mix กันกับหิน
อืม
เพื่อมันจะออกมาก็จะเป็นแบบแตกต่างกันไป
ใช่ ก็จะมีความสวยไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไม้อายุเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นสไตล์ที่ผมไม่ได้ก่อหินแต่ผมทำยกรากครับ
อืม ยกรากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ายกรากค่ะ
ครับยกรากโยงแล้วก็รากรอบด้วย
ค่ะ
หรือใครเอาไปแล้วอยากเอาไปทำกับหินก็ได้ครับ
ก็ได้อีกนะคะอืม
ที่หลังไม่เป็นไรเพราะว่าพุ่มมันแน่นแล้วคือพุ่มมันจบ
พุ่ม พุ่มสวยแล้ว
เราแค่พุ่มสวยเราเราไม่ต้องไปทำอะไรพุ่มมากแล้วก็แต่งปกติไปตัวนี้ก็เช่นกันครับตัวนี้ก็คือยกทุกต้นยกรากไว้
นะ ครับ ยกรากไว้ด้วย
ตัวนี้ก็อันนี้ก็ยกรากครับรากรอบเหมือนกัน
ครับผม
แต่แต่ตัวแต่ตัวนี้จะยกสูงหน่อย
อืม เอาไปแต่งกันเอานะครับ
ครับผมแล้วก็มีเพนหน้าก่อหินไซส์ขึ้นมาอยู่ครับไซส์นี้ที่
<chuckles> อ่านี่
ปล่อยอยู่ห้าร้อยบาท
อืม
ครับ ก็จะ กับเป็นใส่กระถางดินเผาครับ
ครับผม เป็นกระถางสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้
ทาสี ครับ
อ่าอันนี้แบบว่าไซส์จริงๆไซส์กระถางมันก็นะ
ฟอร์ม
มีผลกันนะ มีผลในมุมมองอ่ะ
ครับ
สวย
แล้วแล้วแล้วไม้ที่ผมเอามาขึ้นกระถางวันนี้ผมจะคัดไซส์ขึ้นมาครับคือฟอร์ม
อื ม
ฟอร์มมันเด่นแล้วก็แล้วก็ไซส์พุ่มไซส์อะไรมันเหมือนมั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 น
มัน match กัน มัน match กัน
มัน มันเหมือนมันไปเกินกว่าเกินกว่า step ตัวนี้แล้วครับตัวนี้แต่ตัวนี้ผมปล่อยสี่ร้อยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า โอเค อ่า ใช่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 
ขยับมาอีกร้อยเดียวก็ได้ตัวนี้ไปเลย
ร้อยเดียวก็จะได้ทรงนี้
ครับ
เออ
เป็นกระถางดินเผากระถางอะไร
ครับผม โอเคครับ
แล้วก็มี แล้วส่วนส่วนอย่างนี้ผมก็ราคาที่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้สองร้อยห้าสิบนะที่ยกรากนะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับ แล้วก็มีโพครับโพจิ๋ว
โพจิ๋ว
ครับทำอันนี้อยู่ที่
ต้นอ้วน
อันนี้อ้วนๆป้อมแล้วก็ปล่อย
ๆน่ารัก
ปล่อยพุ่มเลยครับ
ปล่อยพุ่มเนาะ ทำพุ่ม
แล้วก็ทำพยายามตัดบ่อยๆครับเดี๋ยวใบมันจะเล็กๆมันจะสวยครับตัวนี้อยู่ที่สองร้อยบาท
อืม ครับผมนี่
ถ้าเกิดตัวนี้ขึ้นมาอีกก็คืออยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
นี่ครับ
พี่กับน้อง อ่ะ ใครจะเอาพี่เอาน้อง
ครับ ครับ
<laughs> สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ เดี๋ยวดูครับกำลังสวยเลยครับช่วงเนี้ย
นี่นะคะ
เฟิร์นมอสครับแบบ
นี่
กำลังเขียวเลย
เจอฝนแรกไง
ครับ
ฝน ฝน โอ้ย ร้อนกันเป็นเดือน <chuckles> ฝนเพิ่งจะมานะ
ครับช่วงนั้นมันเริ่มช่วงนั้นมันเริ่มดำแต่ว่าช่วงช่วงผ่านมาอยากได้ฝนได้อะไรมันก็เริ่มอันนั้น
ครับ ชื้น ความชื้นมาแล้วไง
ชื้น ชื้นมาครับก็เริ่มเขียวขึ้นมา
อ่า โอเค
ไอ้จริงมันจะถึงมันจะดำก็จริงแต่มันก็มันก็หมุนเวียนอย่างนี้ตั้งปีครับคือมันไม่ตาย
อืม เนาะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
ครับผม
แล้วตัวนี้ก็เป็น
ข่อยเหรอ
อันนี้ไม่นั่นนะครับเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ
ชาดัดครับ
ชาดัด
เป็นพันพันเดียวกันครับ
อ่าอ่าได้เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ
แต่อันนี้เป็นอันนี้เป็นด่างเขียว
อันนี้เขียวกับด่าง
ครับ
อ๋อ
เขียวกับด่างนี่เป็นชาดัดตัวเขียวอันนี้กระถางละร้อย
โอเค ร้อยเดียวนะคะ ร้อยเดียวค่ะ
อันนี้ไม้คัดกิ่งครับคัดกิ่งทำทำเป็นทรงจิ๋วๆของของเราแล้วก็มีโพฮาวาย
ค่ะ อืม
เช่นกันครับ
นี่โพฮาวายไซส์นี้ก็มีนะคะ
ไซส์นี้ครับ
ถ้าไซส์นี้น้องออฟขายหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
อันนี้หนึ่งร้อยบาทเลยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้แบบเอาไปแต่งได้นะคะ
เนี่ยกระถางดำอันนี้ผมก็ปล่อยที่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะนี่
เนี่ยหากระถางเนี่ยเลี้ยงอย่างนี้อะไรก็ได้ครับ หรือว่าแต่ผมเห็นว่าครับผมมีการคัดกิ่งมีการตัดทดตัดอะไรทำเป็นจิ๋วๆเลยนะครับ
โอเค อืมนี่นะคะ
ครับตัวนี้ก็สวย
นี่ค่ะสวย
สำหรับสลัดสายจิ๋วจริงๆก็อยู่ว่าโอเคเลยครับ
ครับผม
ราคาก็ไม่แรงมาก
<chuckles> ราคาน่ารัก
ครับ
แปดสิบร้อยหนึ่ง <chuckles>
แล้วก็มีโพครับ
สวยๆต้นนี้เหมือนคนยืน
อันนี้ดัด
เหมือนคนยืนอยู่เลย
อันนี้ครับ อันนี้
ต้นนี้เหมือนคนยืนอยู่เลยอะ
อันนี้คือผมดัดดัดดัดไว้รอบที่สองแล้วครับ
ครับ
อันนี้เป็นการครั้งแรกผมดัดดัดเลือกตำแหน่งไว้ทีนี้ผมก็มาดัดรายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็ปล่อยเลี้ยงไปอย่างนี้ไปก่อน
อืม
แต่ว่าลูกค้าไปก็คือจุดเด่นมันอยู่ที่รากครับ
ครับ
ตอนนี้รากคือรากมัน
อืม นั่นมันคือรากนะหน้าน้องออมเนาะ
ครับชื่อรากครับ
เขาคือรากนะคะ ท่านผู้ชมใหญ่ๆอะค่ะ
หลักบอนไซหลักบอนไซนี่คือเราต้องแต่เราจะทำไม่เราพยายามเลือกรากครับ
เนี่ยค่ะรากนะคะ ครับผม
ถ้าเกิดเราเลือกรากเด่นๆอะไรไปพวกพุ่มพวกอะไรเราไปสร้างทีหลังได้ แต่จริงๆมันก็สร้างไปด้วยกันแหละส่วนมาก
อืม ครับ
แต่บางคนก็ได้รากเขาก็ตัดเฉียงแต่อะไรเขาก็เขาก็ไปค่อยไปสร้างกิ่งอีกทีนึงก็มีครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนต้นเอ้ส่วนข้างหลังนี่ครับ
ค่ะ
ส่วนแถบเนี้ยตัวนี้ก็จะมีโพครับไซส์ประมาณนี้ปล่อยอยู่ที่พันห้าร้อย
ครับผม อันนี้โพเนาะ
ครับ
นี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วก็มีไซส์นี้อยู่ที่พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันนะจ๊ะ
แล้วก็นี่มีมามีกระสังพันสองร้อยแล้วก็เก้าร้อยห้าสิบครับ
กระสังนะคะ นี่นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ
ครับไซส์อยู่ประมาณนี้ครับ
นี่ หนึ่งพันสองร้อย เก้าร้อยห้าสิบนะคะ นี่ ก็ม่วงเจริญ
สวนผมสวนมาช่วงนี้จะชอบจะชอบชอบชอบงานชอบงานกับหินครับ
ชอบอะไร ค่ะ
ชอบทำกับหินกับอะไร แล้วก็แล้วก็โขดโหดโหดหน่อย
คน เออ โหดๆหน่อยเนาะ
แล้วก็แล้วก็ก็สวนหินอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีครับเนี่ย เนี่ยครับสองกระถางยังคู่กันเลย
นี่
อันนี้ผมปล่อยกระถางละแปดร้อย
นี่นะ แปดร้อย
อันนี้เป็นเพมหน้า อันนี้เป็นต้นคู่นะครับ แต่ผมเลี้ยงผมเลี้ยงทำสวนอยู่ในกระถางเดียวกัน
อืม
อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็น
นี่ก็ใช่
นี่ก็ใช่เหมือนกันครับ
นี่ใช่เหมือนกัน น้องข้างหลังอะน่ารักอะ
แล้วก็จะมีข้างหลังอันนี้ครับโซนถาดประมาณสไตล์โซนถาด
น้องข้างหลังน่ารัก ทั้งคู่เลย
อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
อืม น้องกระถางนี้นะ ไม่ใช่น้องเสื้อแดงข้างหลัง
ครับ
แอบนั่งแอบดูอะไรอยู่อะ
<laughs> อันนี้อันนี้ของของลูกสาวครับ
<laughs> ของลูกสาวเหรอ หนูทำ หนูทำเป็นด้วยเหรอลูก ทำเป็นด้วยเหรอคะ ช่วยคุณพ่อทำไหม ช่วยคุณพ่อจัดสวนถาดเปล่า
อันนี้ของอันนี้ลูกสาวจับจองไว้แล้วตอนนี้คือ
นะ
คือว่าก็ สนใจก็ทักมาได้ครับต้นนี้ครับ
<laughs> ทักมาได้นะ น้องอ๊อฟอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้มันเป็นเอมด่างครับ
หรอ
ใบ
น่ารักอะ เก๋ดีด้วยยกยกยกมาหน่อย
ใบมันสวยนี่นะครับ ผมว่าผมก็ทำใส่กับหินครับ
เอมด่าง
เอเอ็มด่างครับ
อืม
พิมพ์ดูข้อมูลใน Google ดูอีกทีก็ได้ครับ
อืม
มัน ใบมันจะเป็นแข็งแข็ง
อืม
แข็งแข็งสักแล้วก็
นี่นะคะ
เป็นลายๆอย่างเงี้ยครับผมว่าสวยนะ
โอเค นะคะ
แล้วก็มีสนหอม
สนหอมก็เอามาจัดเป็นสวน
ครับนี่อันนี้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 วัตถุดิบครับ
เอ่อเป็นสวนถาดได้นะเนี่ย เป็นไม้วัตถุดิบนะคะ
อันนี้
เป็นสนหอมนะ
แต่เป็นวัตถุดิบที่ผมน่ะ มีการแต่งกิ่งคัดคัดคัด
แต่งไว้ไหม แต่งไว้ให้แล้วใช่ไหม
คัดไม้คัดอะไรมาแล้วมัน
คัดไม้แต่งกิ่ง
มันเหมือนกับเราไปเลี้ยงก็เป็นบอนไซได้เลย
อ๋อ นี่นะคะ น้องเขาคัดไม้มาให้เราด้วยนะคะแต่งกิ่งไว้บางส่วนแล้ว
ครับคัดไม้ครับ แต่งกิ่ง อะไรเงี้ยแล้วก็
สนหอม
แล้วก็จะมีเชอรี่แคะครับอย่างเงี้ยดอกกำลังขึ้นเลยช่วงนี้
นี่นะ <laughs> ได้กินลูก ได้กินลูก
ครับอันนี้ดอกอันนี้แปดแปดสิบบาท
นี่ แปดสิบบาทนะคะไม้วัตถุดิบนะ
อันนี้ เลี้ยงเป็นกอครับผมหรือเอาไปแยกต้นแยกอะไรก็ได้ครับ
ครับผม อ
มันเลี้ยงเป็นกือก็นะก็สวยดีพุ่มแน่นดี
ม ครับ
แล้วก็จะมี แล้วแล้วก็จะมีเนี่ยครับ
ตัวนี้นะ
ช้อนช้อนสวนถาดอีกต้นหนึ่งครับ
นี่ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ
นี่อยู่ที่ นี่อยู่ที่หกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะคะ สนหอมใส่ถาดไปอย่างนี้เลย
ส่วนตัวนี้สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบเนาะ
แล้วก็มีเพชรหน้าก่อนหินอยู่ตรงนี้ครับก็
ครับ
ก็ก็ฟอร์มนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนะคะ
แล้วจะมีถ้าแถบข้างหลังนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองหมดเลยครับ
ครับ
จะเริ่มต้นจากมีจากราคาหนึ่งพันประมาณไซส์นี้พันสองร้อย
หนึ่งพัน ครับ
นี่พันห้าร้อย
พันห้าร้อย
แล้วก็ตกกระถางก็พันสามร้อย
ตกกระถางล่ะ
พันสามร้อยครับ
พันสามร้อยนี่
ครับแล้วก็มีพวงฮาวายกระถางรุ่นนี้วัตถุดิบครับร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท
แล้วผมก็เอากระถางแล้วก็ลวดมาจะไว้บริการที่เซฟวันครับ
ครับผม ดินปลูกวันนี้หมดนะ แต่ว่าสั่งได้นะจ๊ะ
ก็สั่งได้ครับ
สำหรับตัวบอนไซนะ อ่ะ ติดตามน้องออสได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้เพจบอนไซเขื่อนเขาครับ
ครับ
หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์แนบไว้ครับ
ครับผม
ก็ก็เฟซบุ๊กผมก็นพร
ครับ
มูลศรีแก้วครับ
ครับ โอเคติดต่อทางออนไลน์ได้เลยนะครับ
ก็ติดต่อ ครับผมได้เลยครับ
ขอบคุณน้องออฟมากเลย ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
อ่า